สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาซื้อของเหมือนเดิมนะ แต่ว่าวันนี้มีภารกิจเพิ่มก็คือมาธนาคาร เพราะว่าต้องกดเงินจากประเทศไทย แล้วก็เอาเงินสดฝากเข้าบัญชีอังกฤษอีกที ไม่ได้โอนมา เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาที่ธนาคาร อ่า แล้วก็มาส่งจดหมาย จดหมายนั้นก็คือ อ่า เรื่องของภาษี ภาษีโรงเรือน ภาษีผู้อยู่ Council Tax อะไรประมาณนี้ เราก็มาทำเรื่องยกเว้นอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องส่งจดหมายกลับ เพราะฉะนั้นก็ต้องออกมาส่งที่ตู้ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่เซนเบอรี่เพื่อไปซื้อของเข้าบ้าน
ซื้อของประจำสัปดาห์
ไหนๆก็มาทางนี้แล้วเราอยากรู้ว่าบูธเปิดไหม
ร้านปิดใช่ไหม
ใช่ ร้านปิด เราไม่ได้มาตรงนี้สามอาทิตย์ติดกันแล้ว เราไม่รู้ว่ามันปิดตั้งแต่วันไหน แต่ว่าถ้าใครไปดูคลิปแรกของเราอ่ะ มันยังไม่มันยังไม่ปิดเลยนะ
ร้านบูธยังปิดเอ้ยร้านบูธยังเปิด
เออ
แต่วันนี้ปิดฮะ แล้วจะซื้อยานี้ต้องทำยังไงอ่ะ
แต่ว่า Superdrug เปิดอ่ะ
ร้านกระเป๋าก็ปิด
Look for us online if you need coffee bean แต่ว่าถ้า if we need barista เนี่ยจะ look online ไม่ได้ใช่ไหม
Do you need barista?
ตั้งแต่เมื่อคืนฝันถึงน้องเลยมาดูมาดูร้าน
เมื่อไหร่จะเปิด
ภาพซ้ำเดจาวู ภาพเหมือนเดิม
นะฮะ
ก็คือสินค้าวันนี้ราคาแพงมาก หมดไปวันนี้ห้าสิบสองปอนด์ ซื้ออะไรนักหนา
เพราะว่าเราซื้อพวกกาแฟอะไรที่มันหมดไปแล้วอ่ะ สี่ปอนด์อะไรเงี้ย
ปกติการซื้อของเข้าบ้านอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะประมาณสามสิบปอนด์อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ไม่น่าเกินนี้ แต่ถ้ามีแบบซอสซีอิ๊วเลยด้วยก็จะแพง แต่ว่าสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการรายงานความเคลื่อนไหว เอ่อ เหตุการณ์ในช่วงกักตัว วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอ่อ เหตุการณ์โดยทั่วไปยังเหมือนเดิมนะ เราก็ไม่มีอะไรอัปเดตมาก เอิ่ม อังกฤษประกาศว่าจะปิดล็อกดาวน์ต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อย สาม สัปดาห์ ก็คือเกือบเดือน ก็ร้านอะไรก็ยังปิดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะ ไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะ สิ่งที่เรา เอ่อ จะพูดถึงวันนี้ก็คืออะไรดี เริ่มที่
วันนี้เรา
อันนี้ก็ได้อะ
เริ่มที่ เอ่อ ข่าวก่อนจากตู้จดหมาย
ข่าว ข่าวจากเทศบาลเมืองลีดวันนี้สิ่งที่เราได้รับก็คือจดหมายตัวนี้ อ่ะ จดหมายอันนี้บอกว่า อ่า เป็นจดหมายเพื่อแสดงความช่วยเหลือคนในชุมชน ซึ่งเราเคยพูดไปแล้วว่าคนที่กักตัวบางคนก็อยู่ในข่ายที่เขาเรียกว่า vulnerable ก็คือ
อือฮึ
เอ่อ ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ แบบอาจจะพิการหรือแก่หรือป่วยอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าคุณเข้าข่ายดังต่อไปนี้ อย่างเช่น อ่า มีใครในครอบครัวป่วย เราถึงต้องกักตัว หรือว่าหมอสั่งให้กัก ทางการแนะนำให้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า และสามารถขอความช่วยเหลือได้โดยการโทรไปที่เบอร์นี้ ซึ่งบุคคลที่มาทำงานตรงนี้เป็น volunteer ก็คืออาสาสมัคร มีการลงทะเบียน เชื่อถือได้
อือฮึ
มีเอกสารรับรอง อ่า คือไว้ใจได้อะไรเงี้ย สิ่งที่เขาจะช่วยก็อย่างเช่น ส่งอาหาร ซื้อยา สำหรับคนที่มีอาการใช่ไหม ออกไปไม่ได้หรือว่าป่วยอะไรเงี้ย ก็ถ้าอยากซื้อของก็ให้พวกนี้ไปซื้อให้ได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าที่นี่จะมีบริการ delivery จากซูเปอร์มาร์เก็ต แต่อย่าลืมว่าคิวมันเต็ม รถส่งของมันไม่ว่าง ถ้าถ้าคนอย่างเราอย่างปกติเงี้ย เขาก็บอกว่าถ้าไปเองได้ก็ไปซื้อ แต่ถ้าเป็นคนเหล่านี้ก็คือมาใช้บริการ volunteer อันนี้ได้ เรียกให้อาสาสมัครมาหา เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ checking how you are โทรมา อ่า สอบถามว่าเป็นยังไงบ้าง เอาขยะไปทิ้งให้ ส่งจดหมายให้ก็ได้ เหมือนที่วันนี้เราไปส่งมา หรือว่าพาหมาไปเดินเล่น เพราะว่าหมาเนี่ยมีกฎหมายว่าหมาต้องเดินเล่นทุกวัน เออ แต่ถ้าเจ้านายป่วยก็หมาก็ไม่สามารถไปเดินเล่นได้ นี่รวมถึงใครที่สุขภาพแข็งแรงดีและอยากทำประโยชน์ต่อสังคมนะ ถ้าอยากเป็น volunteer ก็คือติดต่อไปที่รายละเอียดด้านล่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบริการดีๆจากเทศบาลเมืองลีดสำหรับใครที่สงสัยเรื่อง Council Tax สามารถไปย้อนดูเรื่องของการพาครอบครัวมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษในกรณีของนักเรียนนะ
คลิปคลิปข้างบนครับ
พูดสั้นๆอธิบายง่ายๆก็ได้ว่าถ้าเกิดในวีซ่าของเรามีคำว่า no no public fund แล้วก็เราไม่ใช่ อี ยู citizen หมายความว่าต้องมีสองข้อนี้ เออ แล้วก็ต่อให้จะทำงานก็ไม่ต้องเสีย เออ เพราะว่าเราเคยไปถามแล้ว ทีแรกเขาก็บอกว่าต้องเสีย เออ ถ้ามีงานทำจะต้องเสีย Council Tax แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ต้อง
การไปซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้ บรรยากาศข้างนอก อ่ะ เหมือนเดิมไหม
มีความรู้สึกว่าคนเยอะกว่าเดิม
เนาะ
อาจจะเป็นเพราะมันเป็นวันทำงาน
วัน วันอังคารด้วย
มันเป็นวันทำงานคนก็เลยออกมา เพราะว่าต้องมาทำงาน เอ่อ หรือคนอาจจะเบื่อเบื่อแล้ว รู้สึกว่าแบบไม่เห็นมีอะไรเลย กักตัวไม่เห็นน่ากลัวก็เลยออกมาเยอะเหมือนเดิมอย่างนี้หรือเปล่า เหมือนที่เมืองไทยเขาก็บอกว่ารถเริ่มติดอีกแล้วอะไรเงี้ย เพราะคนเริ่มชินแล้วไง ก็คิดว่าเออมันคงไม่มีอะไรอะไรเงี้ย ไม่รู้ แต่ก็รู้สึกว่าคนเยอะขึ้น แล้วก็เมืองก็ยังปิดเหมือนเดิม เราไปธนาคารมา อืม วันนี้กฎของการเข้าธนาคารก็คือจะต้องล้างมือก่อน ด้วยเครื่อง hand sanitizer เขาจะมีไว้ตรงนั้น ก็คือให้ล้างก่อนที่จะไปกดตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็เราไปส่งไปรษณีย์มา เพราะว่าก็ต้องไปส่ง อืม เห็นไหม ถ้า
เรื่อง Council นั่นแหละเนาะ
อืม ถ้า ถ้าไปไม่ได้ก็ใช้บริการอันนี้ เราไปส่งไปรษณีย์ก็คือเขาคือทุกครั้งที่เราต่อสัญญาบ้านใบ Council Tax จะมา อ่า เราก็ต้องกรอกเอกสารไปว่าเรามีการ exempt ก็คือยกเว้น เราไม่ต้องจ่าย เขาก็จะส่งคืน จะบอกว่าเราไม่จ่าย ก็ ก็มันก็ ก็แลกกันไง เราไม่จ่าย Council Tax เราไม่จ่ายอะไรให้รัฐบาล เราก็ไม่ได้ Public Fund ในกรณีที่เขาชดเชยเงินอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ ก็ถูกแล้ว แต่ตอนทำงานเราเสียภาษีนะ
มัน make sense
เออทุกคนโดนหักโดยอัตโนมัติเออ
อ่าใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมากักตัวใช่ไหมเราก็จริงๆเราก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น
อือฮึ
งานก็มีทำ แต่ว่าเราก็ไปซื้อเครื่อง Nintendo Switch มาเล่น
Light
อ่า คืออันนี้ ซึ่งทุกคนก็จะได้เห็นไปในคลิปแล้ว แต่ว่าเนื่องจากมีคนหลังไมค์มาถามเยอะมาก ทั้งนั้นที่เราก็งง ปกติไม่ได้มีจะมีใครมาคุยอะไรด้วย ว่าซื้อที่ไหน ซื้อยังไง รวมไปถึงจะให้เราซื้อให้ รับหิ้วไหม สารพัดสารพันเหตุผล เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยไม่ใช่เกมเมอร์ เราจะไม่มา cast เกม เพราะว่าเราไม่ได้มาทางนั้น เราไม่ถนัดด้วย เราก็แค่เล่นเกมแก้เซ็ง แต่สิ่งที่เราถนัด และเราทำได้ดีมาโดยตลอดนั่นคือการช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้น <laughs> เราก็จะมาแนะนำก็แล้วกัน เอ่อ จะเรียกว่าแนะนำก็ไม่ใช่ มาอธิบายเนาะว่าเออ มันสั่งซื้อยังไง ซื้อที่ไหน เพราะคนก็จะมาถามไงว่าแบบ ที่นั่นมีขายไหมที่นี่มีขาย เอาเป็นว่า based on ว่าเราอยู่ที่อังกฤษเป็นหลักก็แล้วกันเนอะ แล้วก็จากการเข้าเว็บว่าเราเข้าเว็บอะไร เวลาเขาสั่งซื้อเขาซื้อกันยังไง เว็บพวกเนี้ยก็ลองไปเข้าดูจากประเทศไทย คิดว่ามันน่าจะเข้าได้ แต่ว่าพอเข้าจากคนละ Location ราคามันจะเปลี่ยน ถ้าเข้าที่ไทยมันอาจจะเป็นหน่วย ยู เอส ดอลลาร์ถ้าให้เดาเนอะ
ตอนนี้เป็นช่วงช้อปปิ้งออนไลน์กับโควิด สิบเก้า
<laughs> แล้วช่วงมาดูว่าเออ Nintendo ที่อังกฤษซื้อที่ไหนและซื้ออย่างไรก็แล้วกันเออ
โอเค เข้าไปที่เว็บ Nintendo Switch Store UK
อืม เว็บนี้ อันนี้คือเว็บของอังกฤษ ถ้าเป็นประเทศอื่น ก็พิมพ์ชื่อประเทศอื่นต่อท้ายนะ อันนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายของมันเลย ไม่ได้ผ่านยี่ปัวซาปัวอะไรใดๆ เอ่อ เราก็ลงมาที่ตรงนี้ คอนโซล จะเอาเป็น bundle หรือว่าเอาของมันเฉยๆ ลองดูที่มันเป็นอันนี้ ถ้าเป็น bundle ก็แปลว่ามันจัดชุดยอดฮิต เอ่อ มันก็จะเหมือนกับว่าอะไรอะ ได้ของแถม ซึ่งณวันที่เราซื้อวันนั้นอะไอเนี่ยหมด แต่เนี่ยเพิ่งมาใหม่นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อเนี่ยให้รีบให้ไว
นี่มี Star Bundle
เออ Star Bundle ซึ่งเราไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างไอไอไม่มี Star กับกับ E Star
คิดว่าน่าจะ popular เปล่าวะ
ของก็ได้เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดียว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 
ดูดูเกมต่างกัน
ขอบอกว่าเมื่อวานตอนเราเข้ามาดูอะ
มี
bundle ที่เป็น Animal Crossing อะมีนะ แต่วันนี้เห็นปะหมดแล้ว เหลือแต่อันนี้โปเกมอน เหลือแต่เกมอื่นๆ ฉะนั้นโหขายไปไวมาก เมื่อวานยังมีอยู่เลย จบ
เมื่อเมื่อวานยังคิดอยู่ว่าจะซื้อซื้อดีไหม
เออ เมื่อวานคิดว่าซื้ออีกเครื่องดีไหมว่า เพราะมันแถมกระเป๋าอีถุงสีดำอันนี้ด้วย แล้วก็คือมันราคา สองร้อยสี่สิบเก้า เท่ากันไง กับเราซื้อเครื่องกับซื้อเกมใช่ป่ะ แต่ได้เกมแบบเป็นตลับนะ แบบ physical แล้วได้แถมกระเป๋าด้วย
อืมอืม
แล้วก็ยังคิดว่าซื้อดีไหมว่า แต่วันนี้หมดแล้วจ้า อ่ะ หมดก็หมด ดูที่มันเฉยๆสิ
คอนโซลเฉยๆ
ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่ add ได้เห็นปะ
แต่ก็เหลืออยู่สองสีเหมือนเดิม สีชมพูไม่ต้องไปถามหามันเนอะ มันเป็น limited edition มันหมดไปละ เหลือแต่เหลืองกับ
เทา
เกรย์นะคะ ก็คือสองเว็บนี้ถ้าคนจะซื้อ
สำหรับ Nintendo Switch Lite ใช่ไหม
อืม
แล้วตัวคอนโซลยังขายอยู่
เอ่อ Nintendo Switch เฉยๆ อันนี้
ตัวคอนโซล Nintendo โอเค
หมด out of stock
เย
ในเว็บของมันหมดก็เราบอกว่ามันหมดไปตั้งหลายวันแล้ว
้
แต่มันมีที่ Argos อ่ะ พูดของเว็บนี้ก่อน ถ้าจะซื้อในอังกฤษ Free Delivery over ยี่สิบ ปอนด์
อืม
เงี้ยแล้วล่ะ ไม่มีอะไรราคาต่ำกว่า ยี่สิบ เลย ก็แปลว่าส่งฟรี แล้วก็ถ้าเกิน สองร้อย มันจะเป็น one day delivery คือพรุ่งนี้มาส่งเลย
อืม
แต่ดูราคาของ e-Lite อ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า คือขาดไปอีกแค่ P เดียวจะได้ส่งฟรี
อืม
ใครมันจะมาซื้ออะไรอีกราคา P หนึ่ง
กะให้เราซื้อแบบพวก accessory
เออ เราก็ต้องซื้ออะไรอีกสักอย่างอยู่ดี แต่ถ้าไม่แคร์ก็ยังไงมันก็ส่งฟรีอยู่แล้วสองสามวันถึง
อืม
แต่ถ้ารีบก็จะใช้ one day delivery จ่ายเพิ่มหรือซื้อเพิ่มนั่นเอง อ่ะ เว็บนี้หมด เหลือแต่เครื่อง ถ้าซื้อเกม ไหนมาดูซิ
Top สิบ ยังอยู่ ดิจิตอลยังอยู่
ท่าดา เมื่อวานมี
ลองติ๊กดิ
วันนี้ หมด
Out of stock
แกวันเดียวเองนะ เมื่อวานยังคิดว่า เออ มาซื้อดี เอามาซื้อมาขายต่อดีไหม เพิ่งด่าคนขายต่อไปหยกๆ แต่จะทำว่า
เราคิดว่าไอ้พวกนั้นแหละมาซื้ออะ
จบ ไม่ต้องคิดมาก อ่ะ ต่อไปไปที่ Argos Argos เป็นร้านขายของของอังกฤษ อารมณ์อะไรดี
อืม Power Buy
Power Buy แม่งขายแต่เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ Argos แม่งขายสากกระเบือยันเรือรบอ่ะ
เซ็นทรัล
เออ ประมาณนั้นอะ แต่มันเป็นร้านแบบส่งของ
Nintendo แล้วกันนะ มาแล้ว
อ่า มีสีฟ้าด้วย
อือฮึ
มีตัวคอนโซลด้วยราคาเท่ากัน อ่า ซื้อใน
อืม
Argos ก็ได้ เห็นไหม ไอสองเว็บที่เราพูดเนี่ย ส่งต่างประเทศไหม ไม่ชัวร์ว่ะ
ไม่ไม่ไม่ส่งครับ ถ้าเอาจริงๆนะ
เออ
คือไม่ส่ง เพราะว่ามันมีวงเล็บว่ามันต้องเป็นคนใน UK เนี่ย
มันส่งในอังกฤษเท่านั้น
เพราะมันเป็น argos dot U K
เออ
ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ UK เนาะ Argos ยังมี
อ่าถ้าใครจะซื้อจริงๆอ่ะ ลองเข้ามาดูรายละเอียดตรงแบบ ว่ามันส่งไหมอ่ะ
อือฮึ
เออ มันก็จะอยู่ข้างล่างเนอะ ชิปปิ้ง เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราดูให้แล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูแล้วเราใส่ตัวหนังสือข้างล่างว่ามันส่งหรือไม่ส่งเนาะ ตอนนี้ขี้เกียจดูมันนาน เออ งั้นก็ไป eBay อ่ะ
eBay เหรอ ebay dot U K อ่ะ
อืม ใช่ ที่นี่เราจะไม่ใช้ ebay dot com เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นของมาจากประเทศอื่น
Nintendo Switch นะ
อืม
อ่า ก็มีแต่ว่าก็แพงมาหน่อยนึง
แพงมานิดหน่อยแต่ต้องดูดีๆ
อ่าฮะ
บางทีมันไม่ใช่ราคาที่ขายเลยไง มันเป็นราคาที่ต้องเออ
มันราคาบิด
ต้องเข้าไปบิด แล้วมันแปลว่ามันจะแพงขึ้นไปอีก
สังเกตว่าเอ่อ พี ซี World อะก็มีนะ
อันนั้นก็คือร้าน
ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเออ
Power Buy อ่ะ Power Buy ของอังกฤษ
ก็โอเคสำหรับ eBay ยังพอมีพอพอยังมีความหวังอะลองเข้าไปดู
แล้วถ้าอันนั้นอ่ะ
โอเค
อันที่เป็น Animal Crossing น่ารักอ่ะ ลาย Limited อ่ะ มีปะ
ก็ต้อง search อะ
เธอพิมพ์เข้าไปต่อสิ
ห้าร้อยกว่านี่เป็นร้านคนทั่วไปมั้งเป็น
นี่ ดูจากการบวก
อืม บวกบวกโหดไปหน่อย
เออ ห้าเก้าเก้า มีของไหม
คิดว่ามีเนี่ย buy buy it now
นี่ไง buy it now
รู้งี้เราซื้อตั้งนานแล้วเนาะไม่รู้เว้ยว่ามันจะแพงขนาด
ทุกอย่างทุกอย่างทำได้ถ้ารู้งี้
รู้งี้รู้งี้
อ่ะ อันนี้อ่ะ สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบอันนี้ยัง bid อยู่ไงคุณผู้ชม
brand new
ไม่ยัง bid ยัง bid ไม่ยังเหลืออีกสอง day
สักหน่อยไหม เล่น กับเล่นกับเขาหน่อย
time left สอง day
หลักการในการบิดคืออะไรคะ เราควรจะรอให้ใกล้สิ้นสุดแล้วค่อยบิดหรืออย่างไร
ใช่ใช่ถ้าถ้าผมทำผมก็จะรอให้มันใกล้ๆวันนาทีสุดท้ายค่อย bid แต่ว่ามันก็ไม่ไม่มีอะไรการันตีว่าเราจะได้หรือเปล่านะ มันก็อยู่ที่งบของเราว่าเราสู้ได้แค่ไหนเนาะฮะ
อืม ไปหาซื้อเอาเองดูของไทยดิ Shopee เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องมาฝากเราซื้อ
ไม่
เพราะว่าเราไม่ซื้อให้ใครทั้งนั้น แล้วก็ อย่าคิดว่าซื้อที่นี่ถูกแล้วกลับไทยจะมันจะราคานี้ เพราะว่าศุลกากรบวกภาษีไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึที่ไทยก็มีแหละ
อืม
ถ้าจะซื้ออ่ะ
ก็ไปบวกเอาเอง
อืม
มันก็มีร้านรับหิ้วไปเยอะแยะ มันอาจจะแพงขึ้นนิดหน่อย แต่มันก็ ก็ถ้าอยากเล่นก็ต้องจ่าย
นะ
เออ
โอเค ที่ไทยเราไม่ไม่พูดถึงแล้วกันน่าจะหาง่ายแหละเข้าเข้าเข้าได้อยู่แล้วแหละ
เออ แล้วมันก็ช่วงนี้ของมันก็ไปยากด้วยถึงแม้ว่า Nintendo จะเพิ่มลายการผลิต แต่ว่าไปไงอะ
อืม
เครื่องบินก็ไม่ไป แต่เครื่องบินคาร์โก้บินนะ แต่ก็นั่นแหละ
โอเคครับ
ก็ไปหาของกันเอาเอง อืม
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการหาซื้อนะ จริงๆที่เมืองไทยมีขายเยอะแยะ อาจจะไม่ต้องมาพึ่งเว็บออนไลน์เมืองนอกก็ได้ แต่ว่าสำหรับเผื่อใครอยู่แถวนี้ เพราะว่าเราก็มีเพื่อนที่อยู่แถวนี้ แล้วก็อยากจะซื้อให้ลูก อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นวิธีว่าซื้อยังไงซื้อที่ไหนนะ ก็วันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบาย